สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า 7 วิธีเลือกผู้ชายระหว่างสองคนให้ไม่พลาด ใครกันแน่ที่ควรจริงจังนะ เราลองมาฟังกันนะคะเขาบอกว่าคุณเนี่ยกำลังลังเลใจอยู่ใช่ไหมล่ะ คนนู้นก็ดี คนนี้ก็ใช่ ฉันควรจะเลือกคนไหนดี ใครกันแน่ล่ะที่เหมาะกับเรามากที่สุดนะอย่าเพิ่งกลุ้มใจไปนะ เรามีทริค 7 ข้อดีๆ เป็นตัวช่วย หากวันไหนที่คุณต้องตกอยู่ในสถานการณ์จับปลาสองมือแบบเนี้ย คุณจะได้เลือกคนพิเศษของคุณได้อย่างถูกต้องและถูกใจนะคะไม่ต้องมานั่งเสียดายและเสียใจทีหลัง เราไปดูกันดีกว่านะคะบอกว่า ลองมาดูกัน ข้อที่ 1เขาบอกว่า หาข้อดีนะคะหนึ่งในสิ่งที่คุณต้องดูเลยก็คือ ข้อดีของแต่ละคนคืออะไร หากนึกไม่ออกง่ายๆก็แค่คิดถึงสิ่งที่คุณชอบในตัวเขา เขาทำให้คุณหัวเราะบ่อยแค่ไหน มีมนุษยสัมพันธ์ดีหรือเปล่า เขาเป็นสุภาพบุรุษพอหรือไม่นะคะให้คุณพิจารณาว่าข้อดีของคุณผู้ชายคนไหนมากกว่ากัน และคุณชอบคุณสมบัติที่ดีของใครมากกว่ากันนะคะ ต่อไปข้อที่ 2เขาบอกว่าพิจารณาข้อเสียนะคะเขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณต้องพิจารณาไม่ใช่ข้อดี แต่เป็นข้อเสียของหนุ่มทั้งสองที่มาจีบคุณมากกว่า ให้ลองลีดดูว่าข้อเสียของหนุ่มคนไหน ร้ายแรงมากน้อยแตกต่างกันอย่างไรนะคะคุณรับได้กับข้อเสียแบบใดนะคือรับได้แบบไหนบ้าง และข้อเสียแบบไหนหากคุณเจอต้องโบกมือขอลานะคะก็หมายถึงว่าถ้าเราเจอแบบนั้นแล้วเราไม่ชอบเราก็ไม่เลือกนะคะต่อไปข้อที่ 3เขาบอกว่าเขารักและ take care คุณดีแค่ไหนนะคะถ้าหากจะดูแต่องค์ประกอบภายนอกเนี่ยไม่ได้นะคะคงตัดสินไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะคุณต้องดูเข้าไปให้ลึกถึงใจเขาเลย สังเกตว่าเขาปฏิบัติกับคุณอย่างไร สนใจมากน้อยแค่ไหน take care เราในแบบที่เราอยากให้เป็นหรือเปล่านะคะคุณเท่านั้นเนี่ยนะคะที่จะตัดสินใจได้นะคะต่อไปข้อที่ 4เขาบอกว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะบอกจริงๆแล้วเนี่ยเขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาจริงจังหรือว่าแค่เล่นๆเท่านั้น คุณต้องหมั่นสังเกตพฤติกรรมเขาบ่อยๆ หรือทางที่ดีที่สุดคุณควรถามเขาตรงๆ เพื่อความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะต่อไปข้อที่5นะคะเขาบอกว่าปรึกษาเพื่อน อีกหนึ่งสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเพราะเพียงแค่สายตาคุณคนเดียวอาจจะไม่ทะลุปุโป่ง คุณต้องพึ่งเพื่อนคุณ นะคะ ก็งานนี้แหละค่ะให้เพื่อนคุณเนี่ยช่วยออกความคิดเห็นและเลือกคนที่คิดว่าดีและเหมาะสำหรับคุณมากที่สุดหลังจากนั้นคุณค่อยเก็บคำของเพื่อนคุณเนี่ยมาวิเคราะห์และพิจารณาดูนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 อย่ารีบร้อน ข้อนี้สำคัญนะจ๊ะสาวๆเรื่องอย่างเนี้ยถือเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลยทีเดียวนะคะค่อยๆคิดไม่ต้องรีบร้อนบางครั้งนะคะเวลาก็สามารถบอกทุกอย่างได้นะจ๊ะ ข้อที่ 7 ความรู้สึกของคุณเองสำคัญที่สุดมาถึงข้อสุดท้ายและสำคัญที่สุดนั่นก็คือความรู้สึกของคุณเองว่าคุณนั้นรู้สึก ต่อแต่ละคนอย่างไรรักมากน้อยแตกต่างกันไหมลองถามใจลึกๆของคุณดูนะคะคือ เรื่องความรักเนี่ยนะคะมันบอกแทนใครไม่ได้หรอกเจ้าตัวเนี่ยจะรู้ดีที่สุดนะคะจินก็เชื่อว่าแบบนั้นนะคะคนที่ เราคบเนี่ยเราจะรู้เลยว่าคนไหนเป็นคนอย่างไรเขาจะจริงใจหรือจริงโจ้กับเรานะคะยังไงคลิปนี้จินก็ขอจะเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย